หลังจากที่ได้อัน ไปอบรมที่กศนวันนั้น ก็มาแนะนำในครอบครัวว่าต้มน้ำกระเจี๊ยบ มีสรรพคุณมาก มีอะไรบ้างนะ ลดไขมันในเส้นเลือด แก้อะไรนะไตอะไรนะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ อะไร
แก้เบาหวาน แก้ความดันบ่
แก้เบาหวานความดันอะไร จะเข้าร่วมอีกค่ะ แล้วก็จะชวนเพื่อนๆเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าห้อนกิจกรรมที่ดี
อ๋อครับ
มีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ ไป ชวน ไปชวนหมู่หลาย ๆ ไป แล้วก็มี เพื่อนฝูงเยอะ ๆ แล้วเจ้าของก็ต้องไปนำ ค่ะ
ชอบค่ะ ชอบรายการนี้ค่ะ แล้วก็แม่ก็ไปทุกทุกทุกทีนะคะรายที่
อ๋อครับ ม่วนแม่นบ่ครับได้ไปนะครับ
ค่ะม่วนค่ะ
ม่วนค่ะ
อ๋อครับ
ก็ไปทุกเทื่อหั่นล่ะค่ะ มันมีรายการดีๆจังซี่ตลอดค่ะก็ไปทุกเทื่อหั่นล่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ที่ได้ไปไปประชุมกับกศนวันนั้น รู้สึกว่าได้ประโยชน์มากมายค่ะ ได้เพื่อนฝูง แล้วก็ได้ประโยชน์มาก แล้วก็ได้คนแก่รุ่นเดียวกันก็สนุกสนาน
ครับจากที่ที่แม่ได้ไปร่วมกิจกรรมทางกศนได้ให้ทำอะไรบ้างครับวันนั้นครับ
ค่ะ วันนั้นทำน้ำกระเจี๊ยบค่ะ
อ๋อครับ ทำอะไรอีกไหมครับ
วันนั้นทำอย่างเดียว แล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นก็มีค่ะ ได้ความรู้หลายอย่าง
ได้พูดคุยกัน
ค่ะ
ได้คุยกันรุ่นแบบ เอ่อ นั่น วัย วัยเดียวกันไง
ค่ะ
แล้วก็ม่วน
ค่ะ
อ๋อได้พบปะเหมือนอ่ามีแต่รุ่นเดียวกันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
จ้า ได้พบปะเพื่อนรุ่นเดียวกัน แม่น
แล้วก็ได้ดูวิดีโออะไรวีนายกมาพูดก็ชอบค่ะ
จ้ะ
ประทับใจค่ะ
อ๋อครับเพราะว่าได้ดูวิดีทัศน์ด้วยนะวัน
ที่เขาเปิด
ค่ะ
นั้นครับ
ที่เพิ่นเปิดงานน่ะ
ค่ะ